เก็บของขึ้นรถแล้วครับพี่น้อง เก็บของขึ้นรถแล้ว อันนี้เป็นหนูพี่น้อง หนูที่อาจารย์ขาวกับอาจารย์สันสั่งนะครับผม แต่ต้องขอบคุณพี่นี้ด้วยครับเด้อพี่นี้เป็นคน โอนเงินไม่ซื้อหนูนะครับผมเพิ่นว่าเห็นเอาไปฝากทุกรอบนะครับผมว่าหนูก็ต้องเลยซื้อวันนี้ที่นี่เพิ่นเลยว่าอยากช่วยสนับสนุนทีมงานคอนวอยพี่น้อง ก็เลยได้หนูนี่อัดไปแล้วพี่น้องอัดเย็นไว้แล้วนะครับอยู่ในนี้นะครับ ส่วนไก่บ่ได้ <laughs> ได้แต่หนูพี่น้อง2 โลกว่า2 โลครึ่งนะครับ ไปฝากทีมงานจานสันจานขาวเพิ่นไปย่างพี่น้องเก็บของขึ้นรถแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ อันนี้เป็นเสื้อผ้ากับผ้าห่มพี่น้องเอามาซักนะครับ เดินทางแล้วครับพี่น้อง เบิ้งเมื่อวานนี่2-3 มื้อมาหนาวพี่น้องกับเมื่อวานนี่แดดเบิ้งมื้อนี้ฝนที่บ่ได้ ฝนตกโอ้ตายตาย อาการไข้ก็โอ้ย มีอาการแบบปวดหัวอยู่พี่น้องปวดหัวเจ็บคิงนะครับ ไข้อยู่ยังไข้อยู่นะครับผมพูดถึงว่ายังไข้อยู่ตอนนี้ยังไข้อยู่นะครับ มีอาการไข้อยู่แต่ว่า เราต้องไปตามหน้าที่ของเจ้าของนะครับผม บรรยากาศก็นอกบ้านพี่น้องพายุเข้าอีกแล้วครับ เดินทางมาได้ฝนตกมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเบิ่ง สภาพเปียกเบิดนะครับ ฝนแห้งเติบอยู่เด้ แห้งเมื่อคืนนี่ จวดมานี่ก็เป็นลิ้นๆพี่น้องพ่อไปปล่อยนะครับผมนี่ บรรยากาศก่อนเดินทางนะครับพี่น้องเข้าบ้านพักนะครับผม ไปเรื่อยๆเมื่อไปก็จอดพักพี่น้องเพราะว่าเมื่อย มีอาการเจ็บคิง ครับไอน้อยๆนะครับ ไปตรวจแล้วพี่น้องว่าเป็นหยังเด้อนะครับเป็นมีอาการไข้ซื่อไข้แห้งอยู่2 มื้อมื้อนี้มากะ ถือว่าอาการก็ยังไม่ดีขึ้นยังแบบ ต้องพักอีกจักมื้อนะพี่น้องแล้วเฮามีหน้าที่ต้องไปซ้อมไปเล่นนะครับผมวันเสาร์ ไปถึงนี่พี่น้องนาทีตะหลายครั้งที่28นะครับผมเดี๋ยวเจอกันพี่น้องครับ ขึ้นรถแล้วครับพี่น้องเก็บของแล้วนะครับ ของฝากนะครับผมทีมงานอาจารย์สันอาจารย์ขาวคอนวอยครับผมสี่หาคนเพิ่นอยู่หันนะ รอบเมื่อกี้เอาหนูไปฝากเพิ่นที่นี่เพิ่นก็ว่า แซ่บจะกินอีกนะครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุนรอบนี้พี่น้องขอผมสลับพี่นีนะครับผม โอนเงินให้ซื้อหนู500 บาทนะครับผมเอาไปฝากทีมงานอาจารย์สันอาจารย์ขาว แล้วก็ทีมงานนักดนตรีเขาทุกคนล่ะพี่น้องถือว่ารอบนี้ได้หลายตัวอยู่5-6 ตัวอยู่นะครับพี่น้อง มีแตรุ่นใหญ่ๆเพิ่นอยากกินแบบย่างมาสั่นว่าก็2 ตัวก็จะให้ทีมงานนักดนตรีขัวแล้วก็อาจารย์สันย่างจัก3 ตัวเนาะพี่น้องให้เพิ่นกิน เพิ่นสั่งเนาะ เก็บของขึ้นรถเราพี่น้องครับ อาการไข้ก็ ตั้งแต่มื้อพุ่นแล้วพี่น้องไข้ 2-3 มื้อนี่แหละไข้ บ่แม่นหยังเด้พี่น้องปวดขาแฮงพี่น้องหลังจากมื้อนั้นน่ะหนาวที่ปวดขาแฮงเนาะ ปวดขาแบบแฮงคักมาฮอดบ้านปวดที่นี่มันเหมือนกับปวดแฮงแล้วมันตีพิษไข้นะพี่น้องบ่ได้เป็นหยังหลายดอกแค่ไข้ซื่อๆอาการก็มีการคือคนไข้ก็มันเมื่อยเป็นเมื่อยลุกบ่ขึ้นประมาณนี้นะพี่น้องเจ็บคิง เป็นการปวดหัวนะครับผมก็ได้แค่กินยา นะครับผม กินแต่ยานะพี่น้อง มื้อนี้ก็ มีอาการก็บ่ทันได้ดีขึ้นปานใดพี่น้องแต่ก็ต้องไปตามหน้าที่เจ้าของเนาะ ก็ วินหน้าอยู่ วินหน้าปวดหัวเจ็บคิงมันก็ปวดน้ำผื่นบาดกินยารัดไว้เอาเนาะพี่น้องเนาะ ไปทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์ก่อนนะครับผม ไปทำหน้าที่ของตัวเองก่อนนะครับผม แล้วคือกลับมาพัก มันอาการนึงคือมันปวดขาแล้วมันเป็นไข้แล้วพี่น้องเบิ่งถึงฝนตกเนาะ นี่ฟ้าฝน คือจาก หนาวก็หนาวคือจากฝนก็ฝนโอ้ยจะอีหยังนี่แหละปรับอากาศไอ้ร่างกายปรับบ่ทันเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านพักพี่น้องไปเรื่อยๆครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง สาวเดียวเลยคือเก่า <laughs> ไม่ได้จอดเติมน้ำมันครับเพราะน้ำมันเต็มถังแต่ออกมานะครับ เวลาจะไปขอนแก่นเขายังกี่เติมพี่น้อง เป็นงานทับลายเห็นอย่างนี้ข่าวเอาเลื่อนเหมือนวันที่1พี่น้องครับก็จะเล่นเขาเล่นมัน วันเสาร์พักวันอาทิตย์ วันจันทร์ก็ไปเล่นต่อที่ขอนแก่นเบื้องนะครับผมจะไปเดินทางแบบใดอะไรยังไงนะครับผม ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับผมผู้ใดอยู่บ้านนะ ผู้ใดถึงบ้านพักที่แน่ๆเห็นรถจันต่ำแล้วพี่น้อง หลานสาวไอ้หมีคือว่ามาก่อนผมออกมาก่อนผมตั้ง9 โมงพอดีผมออก11 โมง บัดรถก็ไม่เห็นมาทั้งหมดบอกเรื่องเลย น้องเตยกับที่ถึงจะทันมาสงสัยผมหอด ก่อนหมู ก่อนเจ้าของมาสวยเลยเด้พี่น้อง <laughs> ก่อนมาสวยเลยเด้ คิดว่ามาหอดก้อนหมูคิดว่านะเพราะว่ามีเห็นตลอดจันต่ำก็จันหนุ่มอันจันหนุ่มก็อยู่นี่เนาะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างพี่น้องเจอกัน คนยกของครับผมอาจารย์น็อตคุณ ล้างเป็น เสื้อผ้าแล้วเอาลงไปให้เราพี่น้องเสื้อผ้าในห้อง อันนี้จะเป็นล้างหนูได้ปะเนี่ย นี่ เป็นล้างหนูที่ครัวกินแล้วจักสองโตกัน <laughs> จัดน็อตนะครับน็อตคงชาแนล เอาไว้พุ่นกันอะไรพุ่น ตั้มรสสุก
เดี๋ยว
หัวหนูกินก่อนนะครับมาฮอดเดี๋ยวนี้ติ
วัดเรื่องไหนฮันครับไม่จอดรถ
ก้อนหนาข่อยน้อยเดี๋ยวมันวะ
แม่น
เออเอาหัวหนูหัวหนูนี่ครับเชฟเรามาฮอดนะครับผมกินชัยชาแนล
โอ้ยเหนื่อยมาก โอ้ไม่เอารถอันนี้ไปป่ะเนาะ
ใช่ครับ
ไปถ่ายงาน
ให้งานใส่อีกเหรอ ให้งานเพิ่นบ่
เออเงียน
เดี๋ยวจะขวางหนูเป็นก้อนพี่น้อง ครับผม จัดการครับ ครับพี่ กินข้าวยัง ผมมาดูแทงกันเลยเนี่ยกินข้าวยัง
ยังครับ น้ำมันกินเขา
เออกับพอดีขวหนูกินจักสองตัว อันขอบคุณสำหรับพี่นีด้วยนะครับผมโอนเงินให้ซื้อหนูหวานนี่500 บาทนะครับผมขอบคุณสำหรับพี่นี เดี๋ยวขวากินก่อนนะครับผมจะจ้งไว้จานสันจักโลเขาขวากินจักโลนึง ขอบคุณสำหรับพี่นีนะครับผมของฝาก
ได้ไหม
ไก่ไม่ได้เฮ็ดซ้ำมันมีคนเฮ็ดให้หมู่บ้านเนี่ยก็เลย เอาหนูมาก่อนรอบหนาจังขัวไก่มาจาก2-3ตัวสำหรับไก่ เอาจัดการให้2ตัวแซ่บๆเนาะ เนี่ย น้ำรู้สึกโอ้เด็กต้มปลาไหลขึ้นเป็นตะแซ่บแท้บ่มาฝากเนี่ย
เฮ้ยสุดยอด นี่เรียบพี่
ของข่อยมันมีอยู่ตลาดมันเป็นตัวน้อยแหมถ้าปูมือเนี่ยมันก็เลยบ่เอาว่ะ
ใหญ่เลย มันไปใส่พรไปใส่เบ็ดมา ได้สองตัว
เออ รอบหน้าอะไรสั่งเขาใส่ร้านอยู่เห็นเขาเริ่มเฮ็ดร้านแล้วเออยังก็เขาเอิ้นบังติ
ตามให้ บางลำ
บังร้านนั่นน่ะเดี๋ยว จัดการเอาขวหนูบัดนี้เฮาจวดแซ่บๆบัดนี้พี่น้องจวดแซ่บๆนะครับผม เดี๋ยวจัดการขวหนูในครัว เบิ่งที่ล่ะเชฟเฮา ว่ากินก้อนจานสันพี่น้องเพราะว่าจานสันกับจานขาวเพิ่นอยากย่างจัดมาให้นะครับ ความทีมงาน นักดนตรีของเรานะครับผมอลังการ เชฟนะเชฟตั้ม พี่สิมาหอดซ้ำเหนียวเนาะไม่ท่านหอดหรอคือเดียว น้องเต้ยกับท่านหอดพี่น้อง
งานรอดหลุดเขาไปเยอะเลย
ล้อหลุดอยู่ล้อหลุด
ฮะ
รถจานเดือดล้อหลุดอยู่
จานเอื้อล่อรุด
อืม
อุ้ย
ต้องเสื้อไปเห็นพอดี
อ๋อยุ่งไหนล่ะ
ล้ออยู่นะ
โอ้
เปรี้ยวกันได้
ล่อรุดพนะพี่น้องรถจานเอื้อล่อรุด ของแสบอีสานตัวหนูอย่าพี่น้องเอ้ย
ปรุงก่อนครับ
จัดหลายๆได้ต่างๆเพื่อทันนะเออนั่นนะ เออ มันมีแต่บะเขือเนาะ
อืม
บะเขือหอยมากไอ้ดีได้สดบะเขือหวานหวานจ่วยเนาะ ข้าวเหนียวมีบ่เลย
ทำยัง
เดี๋ยว มีอยู่นะครับข้าวเหนียว อันนี้อย่างบุญนี่ นี่อย่างนี่
ทำไมวะ
โอ้แกงหน่อไม้พี่น้อง ฮ้อนๆอยู่ตัวนี้ไหม อันนี้หนึ่ง หนึ่งอย่างบุญนี่ อันนี้ล้วนหมู แก้วโอ้
ล้างง่าย
จังไม่แกงหน่อไม้พร้อมพี่น้อง แกง
เร่งไฟได้แล้วครับ
หน่อไม้ใส่หมูตามหั่น โอ้จานต้วยมาหอดเลยนะจานต้วยพี่น้อง
แห้งโทษบอก
จานต้วย เด้งไปแล้วบัดเนี่ยหิวแมงเหรอ <laughs> จวด เราโทรหาอาจารย์สันบ่รับไหมพี่น้องครับเดี๋ยวขอบคุณ
ยุ่งล่างเหรองาน
ถึงนะ เรียบร้อยพี่น้องน่ากินมากเลยขั่วหนู ขั่วไปบานๆไทยอุบลขั่ว
หอมคุณจากเตา
จานสันเป็นได
ยอด
จานสันโทรหาบ่รับเลยพี่น้องครับนี่แกงแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดไปให้ ร้านสาวออกก้อนผมเนาะตะเก่าวงผมกำลังมาหอด <laughs> รอดักอยู่ กินข้าววันนี้พี่น้องครับเชฟนะกับเชฟตั้มจัดการให้นะครับผม
มือคำ
ซับให้เรา
โอ้เข้าไหมปะอุ่นตะปี้เลย
แบบนี้นะครับผมกินข้าวเดี๋ยวจงไว้จานสันอยู่พี่น้อง3-4ตัวอันนี้ขัวแค่2ตัวนี่พี่น้องนี่
อืม
2 โลครึ่งเนาะ มันน้อยดิ
เรากินข้าวกข6นะครับวันนี้กข 15เจียวยังไม่เสร็จครับ
จัดเต็ม ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าไม่บัดพี่น้อง
มีแนวนังบอกวะ
นัว นัวลึก
โอ้ปวด
มาไหมน็อตนี่ครับ ร้านสาวกับช่างพรมาถึงแล้วคลิปนี้ทิ้งไว้ท้ายวัสนีกินข้าวกินน้ำพี่น้องจะได้เตรียมซ้อมได้บุฝนตก <laughs> ฝนมาหาฝนตกแล้วพี่น้องอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไว้สนี่ขอบคุณทุก
อะไรไหม
เอามา
subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเม้น เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ง่วงนกกระทาปิ้งเนี่ย